ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ พระเจ้าที่รัก พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของลูก เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ลูกจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือนเพราะทะเลอลวนนั้น ท่ามกลางสถานการณ์เลวร้ายที่อยู่ตรงหน้า ลูกรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับลูก พระเจ้าคือผู้เดียวที่ลูกวางใจ ทรงเป็นป้อมปราการอันมั่นคง เป็นโล่กำบังในวันที่โหดร้าย เป็นผู้จัดเตรียมสิ่งดีและจำเป็นมากมาย เป็นผู้ปลอบโยนแก่ผู้ที่ทุกโศกและสูญเสีย เป็นความมั่นคงให้แก่ผู้ที่แสวงหา เป็นความรักให้กับผู้ที่โดดเดี่ยว เป็นความหวังและแสงสว่างให้กับผู้ที่หลงทาง พระองค์ทรงฟังเสียงคร่ำครวญจากส่วนลึกในใจ ขอทรงช่วยกู้ลูก ผู้ที่เผชิญกับความทุกข์ยาก ผู้ที่อยู่ในความมืดมิดและลำบากที่สุดของชีวิต ลูกขอวางความทุกข์นี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์อยู่ใกล้ๆ อยู่กับลูกในวันแห่งความทุกข์ ขอพระองค์จับมือลูก ขอทรงนำลูกผ่านพ้นความทุกข์ยากนี้ ไปได้ด้วยพระเมตตา พระคุณ และการช่วยกู้จากพระองค์ ลูกขอวางใจ ลูกขอพักสงบ และพึ่งพาพระองค์ด้วยหัวใจ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน